สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเลย โครงการบูรณาการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางรายครัวเรือนจังหวัดเลย สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเลย ร่วมกับทีมวันโฮมพม.เลย นำสมุดพกครอบครัวลงพื้นที่สำรวจและจัดเก็บข้อมูลจากครัวเรือนกลุ่มเปราะบาง โดยการใช้กระบวนการจัดการรายกรณีในการดำเนินโครงการ โดยทีมวันโฮมพม.เลย ได้บูรณาการร่วมกับหน่วยงาน 12 กระทรวง และอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเลย เพื่อให้การช่วยเหลือครอบครัวกลุ่มเปราะบางในพื้นที่จังหวัดเลย
เป็นจั่งใดล่ะ ได้อันมาเยี่ยมมาเยียนได้ ของ อุปโภคบริโภคแล้วเป็นจั่งใดล่ะดีใจบ่ล่ะยาย
ดีใจ ดีใจดีใจจ้าหูดีใจหลายๆ
ค่ะก็กินเด้อที่ของเอามาฝากนะให้กิน
จ้า กินเบิด กินเบิดบ่
ค่ะ
กิน
ให้ลูกให้หลาน
น้อย
อันเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้กินเนาะยายเนาะนมเนมก็ให้กิน
จ้ากินเบิด
ยายก็ที่ได้แข็งแรงขึ้น
สุขภาพยายก็ดีขึ้นหลายนะคะดีขึ้นหลายค่ะโดยการ
กินข้าวแล้วก็ ดีขึ้นหลาย
ดูแลใส่ใจของคนดูแลแล้วเนาะแล้วก็ตัวยายก็มีกำลังใจเพื่อจะ
เพราะว่า
เออ
ขยับแข้งขยับขา
พยายามย่างพยายาม
มือนั้น
ลุก
จ้ะแต่ก่อน
คิดเยอะได้บ่เยอะได้เนาะ
แต่ก่อนยายนี่จะ
มัน
นอนอย่างเดียวเนาะ
ติดเตียง
เออ
มือนะมันเตียงนานอยู่จ้ะ
เออ ติดเตียงค่ะแล้วก็
มือมันเตียงนานอยู่จ้ะ
ได้นวดได้เน้นให้ใหญ่ให้ใหญ่ปะนะ
พอว่ามีอัน หน่วยเยี่ยมจากจังหวัดเนี่ยพมจเลื่อนสภากาชาดนะ
มียานวดซุมืออยู่
อันนี้กาชาติเอาที่นอนลมมาให้เนาะยายเนาะ
เออ ให้ค่ะแล้วก็ให้
แต่นี้
ยายนี่แหละพยายามพิงพยายามบอกกายภาพ
ขอบคุณหลายๆมันยังก็ได้เบิดความอยู่ความกินท่านก็มาให้
ไม่ยังนะ
ขอบคุณหน่วยงานทุกๆหน่วยงานนั่นเนาะ
พมจ
ที่เพิ่นอบจเลยขึ้นมา แล้วก็พวกอบตแล้วก็พวกอันอสม พวกหุ่นหมอเบิด ทุกคน